สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็จะพามาเบิ่งควายค่ะ ควายสวยๆค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นสิเปิดราคาสันเพิ่นว่า มาเบิ่งให้แหน่สันเพิ่นว่าจักเพิ่นสิฮ้องเท่าใดนะ ทีนี้ก็ จะถ่ายให้เบิ่งนะคะ อันนี้ที่ดอนทอยนะคะ อยู่ที่ดอนทอยค่ะ มื้ออื่นก็ตลาดนัดโคกระบือนะคะมื้ออื่น ที่ดอนทอยค่ะ วันจันทร์ที่หก วันจันทร์ที่เจ็ดนะคะ มื้อนี้วันที่หกค่ะหกวันอาทิตย์ ที่เจ็ดวันจันทร์ก็ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยค่ะ พบพ้อเจอกันนะคะมื้ออื่นค่ะ ตอนนี้ก็ถ่ายควายให้เบิ่งก่อนค่ะ ควายท้อง ท้องจักเดือนละ
เฮาก็บ่จื้อมันบ่มันอัน เดือนมีนานี่
ผสมผสมผสมธรรมศาสตร์บ่
มันจะอยู่ไกลมันน่ะเด้อเฮาย้านมัน
ผสมธรรมศาสตร์บ่
เออธรรมชาตินี่แหละ
ยังพันได้เอาอัน
เด้เด้ไหลออกมาน่ะเด้อ
โอ้มาผู้เดียวได้เอามาผู้เดียว
ตัวจะอยู่ไกลน่ะเด้ออยู่ห่างน่ะเด้อย้านมันอันนั้นมันเคยเห็น
โอ้ยาได้ไปคนแปลงหนาเลยติ คนแปลงหนาเลยติ
อีหมูหมูเข้าไปหมู จ้ะ
ตัวใดอันแม่นี่ร้อยสี่สิบ
เออแม่นี่ร้อยสี่สิบ
สูงร้อยสี่สิบลูกกับตัวเมียบ่
เออลูกกับตัวแม่
ลูกกับตัวเมีย สูงร้อยสี่สิบสันเพนละมีท้องไหมบ่
เออมันไม่รู้แม่มันนี่ฮัน
แม่เนี่ยมีลูกว่าสัน ท้องแล้ว
ประมาณเดือนนี้
สองนาง ฮะ
ประมาณกุมภามีนานี่
กุมภามีนาบ่ได้ฮะ
เอออืม
เด้ ท้องแก่แล้วเนาะ
อืม
ท้องแก่แล้ว สูงร้อยสี่สิบ
ทั้งแม่ทั้งลูกว่าอัน เพื่อโตของเพื่อนค่ะ
แม่นลูก
ลูกที่สองปี
ลูกสองปี
เออฮะเด็ก
วันนี้แม่ในท้องเนี่ยแม่ที่สี่ลูกที่สี่
อืม
ลูกหันสองปี ลูกตัวที่สามนะ
อืม
ในท้องอีกค่ะลูกในท้องหันตัวที่สี่ แต่ลูกที่ยืนอยู่ในตัวที่สาม ในสองปีแล้วค่ะ ตัวเมียกันค่ะเนี่ย สูง ก็สิสูงอยู่เนาะเพราะว่าอันหาก็ได้สองปีแต่แม่หันร้อยสี่สิบแล้วค่ะ
อืม
เฮ้อเฮ้อ
หยุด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 
เฮ้อ จะเอ จะย่างมาหากองเพิ่นได้เพิ่นก็ดี
เอาไปยานนะของก็
เฮาบ่อยากหากองเลยเพิ่นมาโซ่หุ่นเนาะ
อ่าเจอหุ่น
วันนี้อันลุงในท้องนี่กันประมาณสองเดือนได้ดิ สองเดือน
เออประมาณสองเดือนนี้ได้
เปิดราคาแล้วค่ะเปิดราคาแล้วนะคะสนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง แปด ห้า ห้า เจ็ด สามค่ะ ห้องไว้สิบสี่นะคะ
เดินข้างๆเด้อข้างๆเด้อ
ข้างๆเนี่ยใกล้ ใกล้หน่อยเด้อ ใกล้หน่อยเด้อ <laughs> ใกล้หน่อยเด้อ จะเอ๋ เนี่ยท้อง ท้องมาร ใกล้จะคลอดแล้วค่ะ สนใจทักมาได้ค่ะ อยากได้อัน แม่ แม่ท้อง ท้องอ่าง แม่ใหญ่สูงร้อยสี่สิบ เพิ่นว่าวัดได้ร้อยสี่สิบอ่ะสั่น
อืมวัดเทื่อหนึ่งละร้อยสี่สิบวัดวังเดือนก่อนน่ะ
ร้อย อ่าวัดแล้วได้ร้อยสี่สิบ
แต่ว่าลูกน่ะก็ได้ว่าก็เท่าไหร่
แต่ลูกหันลูกสาว ลูกสาวกับสองปีกะ จะใหญ่เติบอยู่พอดีพอดี ประมาณร้อย สามสิบนี่บ่ลูกสาว ลูกสาวประมาณร้อยสามสิบนี่แหละพอดีย่างเลาะขนาดลูกสาวสองตัวนี่นะคะห้องสิบสี่นะคะ สามกำในท้องนะคะ เอาย่างค่ะไปกินหญ้าพู้นเด้เพิ่นไปกินอันนั้นพู้
กินใบไผ่
ไปกินใบไผ่พู้นนะ นี่ ท้องโตโตลูกโตโต ถ้าได้ตัวเมียออกมาก็ได้สามเลยนะ
อืม
ตัวเมียออกมาก็ได้สามตัวเออ
ได้ลูกมาก็ได้สามเลยเนาะ มันทั้งลูกกับทั้งแม่แต่นั้นก็ได้
สนใจทักมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์แปดสองเก้าสองแปดห้าห้าเจ็ดสามค่ะจ้า ที่ดอนทอยนะคะโทรหาได้ค่ะเกตค่ะ
เกตว่าสิ ยายเกต
ยายเกตค่ะอันนี้ของยายเกต ติดต่อสอบถามได้นะคะห้องราคาสิบสี่ค่ะ สิบสี่สองตัว สามในท้องค่ะ
มันบ่เคยเห็นก็จึงไปอยากเข้าไปใกล้
ถ้าเป็นโชคดีกะ
<laughs> ก็จึงระวัง
สองเดือนกะได้กินแห่เนาะให้กินน้อง <laughs> น้องงัวน้องควาย
เออ อัน มันหมานได้ได้ปีลูกปีลูกอืม
มานมานปีลูกติ
ได้ปีลูกปีลูกค่ะได้ทุกปีเลย
ได้ปีลูกปีลูกอ๋อ ได้ปีลูกปีลูก อืม แม่มีชื่อบ่ แม่หยัง
แม่
เอิ้นชื่อค่ะ
แต่เพิ่นเอิ้นแต่ชื่อแม่นางแม่นางแม่
แม่นาง สาวนาง
แม่นางใหญ่
แม่นาง
อันนั้นน่ะชื่อเลนไทน์อะนะ
เล่นไทยเล่นไทยมาพี่แน่มาไทยแน่
มันเกิดกับตัวมือเลนไทน์ก็จึงเอิ้นเลนไทน์
บ่โอ้ซื้อเล่นไทย
อืม
น้องเล่นไทยบ่ตัวนั้นอันนี้แม่นางอ่ะสันเล่นไทย น้องวาเลนไทน์เอามาบังแม่สันดิฮะ
แม่
บังแม่สันดิ น้องเล่นไทย ได้มือวันวาเลนไทน์บ่ติ
เออได้กระตูมือวันวาเลนไทน์กระตูแปดนาฬิกาพอดีเล้ยเลย
มือวาวาเลนไทน์ โอ ก็เลยตั้งชื่อให้น้องวาเลนไทน์
ตั้งชื่อเลนไทน์เลย
เออ
สิบสี่กุมภาเลยเนาะวันวาเลนไทน์เลยเนาะก็สิเอิ้นเลนไทน์เลนไทน์
สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ว่าสัน ก็เอ้ยเอ้ยเอิ้นสาวมาวาเลนไทน์
เออ
สาวน้อยวาเลนไทน์อายุ สองปีบ่แม่นสิอันฮอดขวบนี่บ่วันที่เดือนกุมภานี่บ่น้องวาเลนไทน์
แม่อยากอัน ช่วยหูมันอยากมาหยอกคนผู้เห็นเจ้าของอืม
อยากหยอกบ่ น้องวาเลนไทน์อยากหยอกบ่
อยากหยอกคน
อยากหยอกคนติยังมาเข่ากล้องนะน้องวาเลนไทน์นะ
จะมาเข้ากล้อง
ยังมาเข่ากล้องน้องวาเลนไทน์ สนใจก็ทักมาได้นะคะที่เบอร์ ยายเกดค่ะ ที่ดอนทอยค่ะ เบอร์ยายเกดก็ศูนย์แปดสองเก้าสองแปดห้าห้าเจ็ดสามค่ะ น้องวาเลนไทน์ไปพุ่นอีกแล้วจะไปทางหลังผัด เพิ่นผัดเพิ่นผัดห่วงขนาดเลยติ
อืมบางคนบ่เคยเห็นนะ
คนบ่เคยเห็นนะ
มันบ่เคยเห็น
คนแปลกหน้าไม่เคยเห็น
อืมมันบ่เคยเห็นมันจะ
ก็เลยอยากส่วนแน่สิอ่ะน้องวาเลนไทน์มาพี่ วาเลนไทน์เอ้ยน้องวาเลนไทน์ มาพี่แน่มาพี่แน่ พอเขาจะไปขึ้นอันนั้นผัดเพิ่นผัดตื่นได้ป่ะนี่
เดินทายออกไปคน
ออกมาพี่วาเลนไทน์ วาเลนไทน์ออกมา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 มาไทยแน่
ไปไป
ออกมาแล้ววาเลนไทน์ วาเลนไทน์เออออกมาออกมามาโชว์หุ่นแน่
ไปไปโซ่หุ่นนะ
มาโชว์หุ่นก่อนมาโชว์หุ่นก่อน เออผลอันนั้นนี่เลยตาแต้ม
เออเออเออ
แก้มจ้ำอยู่ แก้มจ้ำอยู่กับอ้อมขาว
<coughs> ควายไปได้ผูกเสือกมันเลย
ควายบ่หู
อืมบ่ได้ล่ามมันหั่นนะ
ก็เลยอัน ปวงเนี่ยติ
ว่ามันน้อยแล้วเลยบ่ผูก
ก็เลยปวงเนี่ยปวงอันปวงออกน้ำคอกดอกวะ
คำยาพ่อเพิ่นเพิ่นแหกเพิ่นแหกบายได้ดอกคำยาพ่อเพิ่น
เลาะคอก เลาะคอก บ่ เออผู้ชายเขาจะบายบายบายได้
อืม
จับได้บายได้ติ โอ้วาเลนไทน์เพิ่นไปพุ่นล่ะ อืมเด้ ไทยไทยทางหน้าคอ ไทยคอไทยข้างก็ อืมอืมเอาโชว์หุ่นโชว์หุ่นโชว์หุ่น
อืมโอเค
โชว์หุ่นโชว์หุ่น โอ้กินอันนั้นกินไผ่
กินใบก้านไผ่
ไผ่ไผ่ผู้ใด โอ้ห่างอันนี้ได้ โอ้ยวาเลนไทน์เดี๋ยวไปอยู่พุ่นเลยเขาหมอมา กินหน้าอยู่พุ่นเลยวาเลนไทน์เลย
เอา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 สังกะสีสิบบาทพอแล้ว
อ้าว สังกะสี ไปหาสังกะสีผู้ได้เพิ่นหา เนาะ เออ สนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่ยายเกดนะคะบ้านดอนทอยนะคะ เดี๋ยวเบิ่งอัน วาเลนไทน์อีกจังหน่อยก่อน มาพี่มาพี่วาเลนไทน์ วาเลนไทน์มาโซจังหน่อยเนี่ย ไปเลี้ยงกินหญ้ามา หญ้าอัน เพิ่นเอ็ดหน้าปังกันหลายเลยเนาะคนนี้ อ่ะมาพี่มาพี่เพิ่นจะเข้าคอกแล้วเพิ่นวาเลนไทน์จะเข้าคอกแล้ว สอนแม่ลูกนี่แหละค่ะ สอนแม่ลูกนี่แหละค่ะ
เขาก็ยิบออกได้
สอนแม่ลูกนี่แหละ <laughs> ผมเคยเห็นเลย
คนบ่เคยเห็นนะ เออคนบ่เคยเห็นมันก็ตื่นเลยได้คุยอันนี้
ตื่นกล้องบะ
อืม
เตรียมตัวสู้กันเลยเด้ อย่าเด้อที่แอลทรงเลยดิ
จะไปไกลได้เพื่อนมา
ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า พบพ้อกันค่ะวันจันทร์ค่ะมื้ออื่นค่ะ ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยนะคะ รักทุกคนนะคะ สบายดีสุขุสุขคนเด้อค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า